สวัสดีพี่น้องจ้า เอฟ ซี ทางช่องนันทพงศ์ลันลำเพลิน Show Official เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี ของซุปเปอร์สตาร์ลำเพลินโชว์หรือว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทุกๆท่าน ทุกๆดวงใจนะครับ วันนี้ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ทำการแสดงค่ำคืนนี้อำเภอบางปะอินนะครับ ตรงข้ามกับ เทศบาลบางปะอิน อาจจะเป็นงานตลาดเนาะพี่น้องมื้อนี้ ครับเวทีเครื่องเสียงของเฮาก็กำลังตั้งนะครับ เครื่องเสียงขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเวที สถานการณ์ตอนนี้ก็ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ มื้อนี้มาถึงก่อนหมู่ วันนี้เดินทางมาถึงก่อนเพื่อน นะครับ ออกจากวัด ที่กรุงเทพมาประมาณเก้าโมง ก็มาขึ้นรถ อยู่สถานีหมอชิดนะครับ ต่อรถประมาณ สามสี่ ต่อพี่น้อง โอ้ยทรหดทรกรรมทรมัน อ่ะ นะครับมาถึงแล้ว ทีมงานของเฮาก็ เหตุงานตากแดดงกๆนี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ฝากเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้อง อ่า โค้งขึ้นเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่สิประดับบัดนี้ประดับฉาก แสงสี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะก็น่าสิทันเวลานะครับ พี่น้องอยู่ใกล้นะครับอำเภอบางปะอิน หนุ่มสาวชาวโรงงาน หรือว่าผู้ใดที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางพี่ หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับอำเภอบางปะอิน วังน้อย หรือว่าสิเป็นแถวนวนครนะครับ เดินทางมาบ่ไกลปานใดนะครับ พี่น้อง บางปะอินก็อยู่ระหว่างวังน้อยกับ กับนวนคร เอ่อแล้วก็ทางสิไปอำเภอ อ่า อำเภอหยังอ่ะบางอำเภอสามโคกเด้ อ่าอยู่ทางนี้แหละนะครับ ครับรายงานสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ เวทีของเฮากำลัง ขึ้นได้เกือบ จะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะโครงขึ้นโครงเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับเหลือแต่นี่แหละ ประดับ ใส่ฉากใส่แสงสี วันนี้เป็นทีมงานของป๋าช่วยนะครับป๋าช่วยผ้ามวล เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเข้ามานี่ ส่วนสำหรับเวทีเครื่องเสียง แล้วก็ประดับก็มาถึงกันหมดแล้วนะครับ เวทีเครื่องเสียงประดับ พวกแสงสีเสียง มาถึงกันหมดแล้ว ทุกแผนก แต่ว่าทีมงานรถบัสหมอลำแดนเซอร์ ยังไม่เข้ามานะครับ ตอนนี้มันแดดมากไม่รู้จะมาอยู่ยังไง เออถ้าเขามาแล้ว ก็บ่รู้ว่าสิไปอยู่หม่องใด สิอยู่กันจังใดเนาะเพราะว่ารถบัสเข้ามาถึงปุ๊บก็ต้อง ดับเครื่องนะครับอยู่เทิงรถบัสนี่ส่ำเตาอบล่ะพี่น้องคันมาอยู่ในลักษณะนี้มาอยู่ในสภาพแดดแบบนี้นะครับ ก็คือสิ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ยังอยู่ในวัดนะครับพักอยู่ในวัดวัดกับบ่ไกลดอกห่างจากนี่จะประมาณกิโลหนึ่งทีมงานว่าจังซั่นเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเฮานะครับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอืมไปสอบถามเบิ่งครับเป็นกันจังไดเนี่ย
ให้หมอลำเต็มที่ทุกตอนไปนะ
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับบอส
โอ้ยว่าทอง
<laughs> เอาบอสบอสไอ้ผู้นำทีมงานไหม
บ่เจ้าไปจังไหนมาจังไหนเจ้าต่อมั่งไทยปะเนี่ย
ฮะ ข่อยกับมานำหมู่เจ้านี่แล้ว
โอ้ยเจ้านางรถนั่นมาไหม
ฮะ
หลังบ้าน ไปเจ้านางนั่นมาไหม
นั่งรถหยัง
ไปเจ้านางรถหยังรถรถของอันจังหวัดเขาแม่รถหยัง
รถไฟบ่
บ่รถตุกๆน้อยนั่นแม่
อ๋อรถตุ๊กๆตะกี้เหมาเขามาอยู่นี่ยี่สิบบาท
โอ้คือถูกอะ
นั่ง ผมนั่งผมออกจากวัดมาเมื่อเช้านี่เก้าโมง
ครับ
จากวัดกรุงเทพนะ
ครับ
แล้วก็มาต่อรถที่บขสหมอชิด
ครับ
มาลงมาลงไอ้ท่ารถต่อต่างจังหวัดก่อนสิก่อนสิฮอดรังสิตน่ะ <laughs> ตาบอดตะนอน <laughs> เออ
ครับ ยังได้อยู่เนาะ ยังได้อยู่หมกยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์
<laughs> แล้วก็มาลงนว
ครับ
นคร
ครับ
ไปเฮ็ดธุระอยู่นวนครนิดนึงแล้วก็นั่งสองแถวจากนวนครหน้าหน้าโลตัส
ครับ โทษนะครับ
ครับ
ผมถามพ่อพญาแค่ว่านั่งรถนี่มาผมไม่ได้ถามปานนั้น
ครับผมผมอธิบายผมอยากให้ฮู้
โอ้โอ้ปานนั้นบอกโอ้
อยากให้ฮู้
ครับโอ้เร็วปะ
<laughs> เร็ว
ตอนเที่ยงเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เร็วเนาะเริ่มแต่จากโมง
กับประมาณสิบโมงประมาณสองชั่วโมง
อืม นี่ล่ะมาลงแยกไฟแดงตะกี้บ่ฮู้ว่าสิไปจังไดเหลียวบ่เห็นเวที
ครับ
ก็เลยไปหาไอ้รถสามล้อล่ะเขาบอกว่านี่เด้ว่าซั่นนะข่อยขี้คร้านย่างแล้วข่อยเลยจ้างเขามายี่สิบบาท
ครับ
<laughs> มาฮอดแล้วบ่มีฮอดหม้องสิอยู่บัดนี้ข่อยสิไปจังไดบัดนี้
เมื่อนี้แน่นอนครับบ่มียกเลิกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
หึ แม่นบ่มีบ่มียกเลิก
บ่มีหยัง
ครับเพราะว่าขึ้นแล้ว
เต็มอัตราครับเต็มเลยครับ
ครับ อืม
เต็มเลยครับ ใส่เต็มหมดเลยครับเนี่ย
มื้อนี้เฮาเริ่มเล่นจักโมง
ถามนี่ครับถามเพื่อนนี่ครับถามผู้จัดกี่โมงครับวันนี้เราเล่นกี่โมงครับ
บ่ อ๋อ กี่โมงครับวันนี้
หกโมงครับ
หกโมง
เลิกกี่โมงครับ
เลิกกี่โมงครับ
อ๋อโอเครู้เรื่องเลิกไปเรื่อยๆครับ
เบื่อไปเรื่อยๆอ่าอ่ากำหนด
ครับไปเรื่อยๆ ไปกำหนดไม่มีไปเรื่อยๆ
กำหนดยังไม่มีเอ่อจนว่าวินาทีสุดท้ายล่ะพี่น้องเออโอเคชิวๆไล่ไล่ไก่บ่พ่อ
แมนไปเรื่อยๆ
<laughs> ไล่ไก่บ่ชิวๆ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราเดินทางไกลมาก
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ไกลมาก
เออไกลมากสามร้อยสี่ร้อยกว่าโลเนี่ยว่า
อืม
<laughs> บางน้อย
ครับ ทันแล้ว
สาม
เอา
สามสิบโลเนี่ย
พี่น้อง
สามสิบกิโล
ไม่ร่างใจเพิ่นหลายเลยพี่น้องเพราะว่า
ครับผม
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นนั่นแล้วให้ร่างใจทีมทีมงานป่าช่วยเยอะๆนะ
เมื่อวานนี้เฮา ครับเมื่อวานนี้เราโดนยกเลิกนะเมื่อวาน
หลายๆอย่าง
มาซอยแน่ว่านี่เจ็บหลายเจ็บ
นี้ครับ อืม ครับ
เจ็บเพิ่นเจ็บหลายเนี่ยเนี่ย
หลาย
อืม
นี่ฝากนี่ฝากเพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นเจ็บ
ครับผม ครับผม
เนี่ยทีมงานผู้จัดเพิ่นเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
มาแรงมาหลายๆครับเจ็บหลายเมื่อคืนนี่
ครับเนี่ย ครับผม อืมครับเมื่อคืนนี่ก็มันมันมีหลายอย่างเนาะที่เฮา
แมนครับเขาต้องเข้าใจต้องก็ต้องเข้าใจครับ
บ่สามารถทำการแสดงได้ ครับ แต่วันนี้เราเต็มที่แน่นอนนะครับ เต็มที่ทุกระบบ
วันนี้วันศุกร์นะจ๊ะศุกร์วันศุกร์แห่งชาตินะจ๊ะ
ครับ
มื้อนี้ชดเชยก็คือสิเล่นเร็วให้หกโมงแลง
ครับ เล่นเร็วให้
แม่นครับปกติเราก็สิทุ่มสองทุ่ม
ครับอืม
แม่
แต่มื้อนี้เราสิเล่นเร็ว
อ๋อ ครับ
ส่วนเวลาเลิกก็คือไหลเรื่อยๆ
ครับผม
แม่นตามนั้น
อืม เวลาเลือกก็คือไหลเรื่อยๆจนกว่า
สอดแจ้งก็ได้บ่
ฮะ
สอดแจ้งก็ได้บ่
สอดแจ้งก็ได้ว่าแต่เฮาว่าแต่เฮามีแนวเล่น
สอดแจ้งยังออกจากสนามก็ได้
สอดแจ้งยังออกจากสนาม <laughs> แต่ว่าเวลาก็
เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวสอดแจ้งยังออก
อืม ครับ
ห่างห่างตั้งสามร้อยโลเลยเหรอพวกเนี้ย
พรุ่งนี้สามร้อยกิโลนะครับ เราเดินทางบ่าวตุ้ย
ขออนุญาตเก็บเที่ยงคืนได้ไหม
เจ้าสิตั้งเวทีท่านพอมืออื่นน่ะ
ทีมงานคนแต่งทันอยู่ขออนุญาตเก็บเที่ยงคืนได้ไหมนี่
<laughs> เที่ยงคืนเริ่มลงไฟบ่ไม่ใช่ไหน
เอาพี่น้องครับมาหลายๆพี่น้องสถานที่โอ้โห
<laughs> กว้างขวางนะครับวันนี้
ห้าพันน่ะได้ครับ
อืม โอ้ยอย่าว่าหาพันต่อเป็นหมื่นบ่ละเนี่ย
รองรับได้ใช่ไหม ได้
จุคนได้เป็นหมื่น
ใช่เอาไป
ครับ
ไปมาเนี่ย
อืมไปใช่
เจ้าจะขึ้นจอใส่ได้ข่อยตัว
เออ ไอ้ค่าตัวเท่าใดนี่คอนวอย
เออเราจะแบ่งให้ตรงนี้ใจนี่นะเดี๋ยวจะมือเจียวเสือเด้อ
<laughs> ฮะ
เดี๋ยวเสือทีมงานของใจจะมือ
ได้เลยได้บ่าวติ๊กให้ตัวหนึงอ่ะดิ
เออจะมือสิบห้าเอ็ดจะมือนะ
ได้
พอปัญญาเบิ่ง
ที่จริงก็อยากเฮ็ดอยู่เด้อยากเฮ็ดซอยอยู่เด้
เอาล่ะ
คันคนบ่หลาย
เก็บแห้งไว้
คันคนบ่หลายอยากอยากมาเป็นทีมงานอยู่
อ๋อเก็บแห้งไว้เท่าแล้วแหม่โอ้มาแมน
<laughs> โอ้ย
เก็บแห้งไว้เขาลำสอดแจ้งแหม่
มาบ่สวงแท้เนาะคำว่าเฒ่านี่เนาะ
โอ้แมนเขาลำสอดแจ้งเข้าใจเข้าใจศิลปินอยู่
อืม เฒ่าก็เฒ่าแต่แขวแอวพอยังดีอยู่
เออ
อืม
เพราะว่าซุ้มเจ้ามันลำสอดแจ้งมันบ่ไหวดอก ให้ซุ้ม
เอามื้อใดบ่สอดแจ้งก็เฮ็ดตัวเนาะ
ส่วนเวทีอันส่วนอันส่วนนาเทิงหานอันซุ้มเจ้าซาส่วนนี่เบื้องหลังไอ้ไทยข่อยก็ได้ดอก
บ่ถึงว่า แอล ดีก็เทิงฮ้านนั่นล่ะคำว่า แอล ดี น่ะ เออยังยังสู้เด็กน้อยได้อยู่เรื่องแอลเทิงเวทีน่ะ
บ่ได้ว่าเลยนะ ผมบ่ได้บอกฮอดนะพอบางแง่
<laughs> จังซั่นแหล้ว
วันนี้พนักแกมา
อ่าทีมงานเวทีของเรานะครับก็ ขึ้นเร็วสามารถที่จะ ทำงานได้ตามเวลาไม่มี บิดพลิ้วนะครับ <laughs> มื้อนี้มาฮอดเร็วนะครับ ทีมงานผู้จัดบอกว่าวันนี้เต็มที่นะครับ มามื้อนี้พี่น้องเฝ้ามานะครับเล่นเร็ว จะเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปเพิ่นว่า ทีมงานผู้บริหารแล้วก็ทีมงานผู้จัดเมื่อวานนี่บาดเจ็บหนักเพิ่นว่าเนาะมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่บ่สามารถทำการแสดงได้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเฮาแล้วก็ทุกๆท่าน นำทีมโดยพี่บ่าวตุ้ยนะครับลำเพลิน Official นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ พี่น้องเขาได้ฮู้นำว่าวันนี้เรามาทำการแสดงที่อำเภอบางปะอินนะครับตรงข้ามกับเทศบาลเด้อพี่น้องเด้อสี่แยกเลยสี่แยกไฟแดงเทศบาลนะครับสิเห็นงานอยู่ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้าสวัสดีครับ